สวัสดีค่ะ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ยังหัวหยุกหัวหยองอยู่พี่น้องเอ้ย ผมก็บ่ได้ อันได้สระแต่หวีอยู่มื้อนี้ก็ได้ ตอนนี้เราลงมาวัดพี่น้องเอ้ยมาใส่บาตรยามเช้า แต่เพิ่นก็เริ่มใส่แล้วแหละ เราหาก็ลงมา ลงมาใส่บาตรยามเช้าพี่น้องเอ้ย อยู่วัดบ้านสาวเอื้อยพี่น้อง บรรยากาศยามเช้าเดี๋ยวสิอัปเดตให้เบิ่งเด้อ
ลง
ตอนนี้กำลังเริ่มใส่บาตรพี่น้องเอ้ย
เอา อาตาพอวอนเพิ่นเนาะ หน่วย
ใส่บาตรแล้วก็สิต่อยอดพี่น้อง
เก็บไฟของเพิ่นก็ มาต่อยอดอีกแสนกีบเนาะอันนี้ก็ได้
น้องแม่อมรินทร์หนูต่อให้แล้วเด้อจ้าหนู อ่า เพิ่นใส่ให้เป็นประธานผ้าป่านำ สาธุ ขอบคุณแม่หลายๆเด้อ สาธุบุญนำแม่หลายๆ ห้าร้อยบาทนะคะ
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อ อาจารย์เอา
พี่น้องกำลังใส่บาตรตอนนี้ อืม กำลังใส่บาตรพี่น้องเอ้ย บ้านเรานะคือใส่ไผมาแล้วใส่ไผมาแล้วใส่พี่น้อง บ่แม่นเราเป็นลูกหลาบ่นี่ฮึ ใส่นำหลังหมู่ คือสิยังดอก ใส่บาตรญาติ ใส่บาตรหยาดน้ำนำกันพี่น้องเอ้ย ทำบุญ ทำบุญมื้อนี้ก็ได้ บุญผ้าป่าสามัคคีเนาะ เฮ็ดบุญหารายได้สร้างศาลาวัดเนาะ สร้างศาลาโรงธรรม ศาลาหอแจก คุณแม่กับน้องสาวใส่บาตรก่อน แล้วเราจั่งสิใส่นำหลัง อ้าวเจ๊ใส่แล้วล่ะบ่
เอาเอาแต่ของยาปูเปียกกับยาปูเวียงแก้วยาปูบอกเลย เอาขึ้นไปนั่น อันนั้นเขาจะมาเอาเอง
อันนั้นใช้ของเมียอำเภอตัวใด
บาทสิบห้าหน่วยพี่น้องเอ้ย บาทสิบห้าหน่วยทั้งเบิด
ตัวนี้บ่
สาธุบุญค่ะ
โอ้หมอลำหมอจุดคอแหบเนาะ
เห็นเลยอัน บ่าจะพอเพียง
ที่ตัวใด ที่แม่นบ่นี่
เห็นแต่ยาปูเวียงแก้วได้นี่สองสองอันเอาขึ้นรถนี่
มันต้องแม่นอยู่แถวนี้นะ นี่นี่ นี่นี่ตัวตัวนี้ก็สิแม่นนี่
อ่าสิบห้าหน่วย
ตั้งนะหาผู้มาซ่า
บาทสิบห้าหน่วยพี่น้องเอ้ย
เด็กยัง
ทำบุญใส่บาตรนำกันพี่น้อง
ยังหลายยังหลาย
งานผ้าป่าสามัคคีเนาะ
บ้านเขามาวันเบิดกัน
เป็นงานที่สองของบ้าน แต่งานนี้สิงานใหญ่กว่างานบุญบ้านพี่น้อง เพราะเป็นครั้งแรกเนาะที่จัดงานใหญ่แบบนี้ ปกติก็ ผ้าป่าธรรมดาคือแบบ อ่า เพิ่นมามอบให้แล้วก็ถวายเลยบ่ได้คบบ่ได้งาน
มีพระมีพระนะสิบเจ็ดองค์
มีพระสิบเจ็ดบ่ เราคิดว่าสิบห้า สิบเจ็ดองค์บ่ สิบเจ็ดก็บาทสิบเจ็ดหน่วย สิบแปดหน่วยพี่น้องเอ้ย สาธุ สาธุ เป็นครั้งแรกที่บาทหลายอีหลีบ้านเรา ครั้งแรกเลยนะนี่ แต่เก่ามีแต่เนาะ พออยู่บ่นี่ พอสองบาท เพื่อน
เอา
จับกล้องกูนี่
แม่ด้วยเนาะมาจาก
ไปใส่บาตรก่อนพี่น้องเนาะตอนนี้ เออเราจะไปละ จับก่อน
มา ต่อยอดอีกหนึ่งแสนกีบสาธุ เอาแม่เกามีเนาะสิบพันกีบ สาธุ
โอ้
เอา แม่เจริญเนาะแม่ เออ นางสาเนาะมาต่อยอดหนึ่งแสนกีบ ครูบาอิวเนาะมาต่อยอดอีกเก้าสิบพันกีบต่อยอดผ้าป่าเนาะ
จ้า
เอายาปูเพียงแก้วต่อยอดผ้าป่าอีกสองแสนกีบสาธุ
ต่อไปกับสะอื้อ
ยาปูไม้เนาะน้องตะแบงหนึ่งแสนกีบต่อยอดผ้าป่า ยาปูบัวลอยเนาะน้อง เขียนเนาะมาต่อยอดอีกหนึ่งแสนกีบสาธุ เอา ยาคูศิริวงศ์เนาะมาจากดอนสนุ
เซอร์ก็ทำการต่อยอดไปเรียบร้อยแล้วพี่น้องหนึ่งร้อยบาทกับน้ำซองแพ็ค เมื่อวานนี้ก็มาโมนเพิ่นหนึ่งแสนกีบเนาะ แล้วก็ของแม่อมรินทร์ ห้าร้อยบาทนะคะเป็นประธานผ้าป่าพี่น้อง สาธุบุญกับคุณแม่ขอบคุณคุณแม่หลายๆเนาะ กับอ่าเงินซื้อน้ำเก๊กฮวย น้ำเย็นๆให้สาวเอื้อยเนาะเมื่อวานนี้
เอาเอ็มเนาะมาต่อยอดอีกเท่าไหร่สิบสิบห้าพันกีบ สาธุ
ตอนนี้ก็คนหลายหลายพี่น้องบ้านบ้านเฮานะต้องพร้อมเพรียงกัน
เอา
ตอนนี้ก็พร้อมเพรียงกันตอน
เดี๋ยวก็มี ทางหมอ
บ้านเฮาสามัคคีได้พี่น้องเอ้ย
ไส้ยจัก
เวลากลางค่ำกลางคืนก็เต้นน้ำกัน
จากหมอ
ใส่บาตรก็มาใส่น้ำกัน
ชุมชนเนาะสงคร
เห็นเบิดแทบทุกหน้าทุกตาเลย
พันกีบ ทางหมอเพชร สลีไส้
แต่บางคนก็บ่ได้ลงมาพี่น้องเนาะ
โรงหมอชุมชน สงครามต่อยอด ห้าสิบพันกีบสาธุ ท่านหมอขันธลี เศรษฐา จากห้องหมอสุสุนปากซองต่อยอด ห้าสิบพันกีบ
สาธุสาธุ
อาจารย์ขันทอง
วงดนตรีนะกำลังเก็บพี่น้อง
จากปทุมบ้าน
วงหมอลำเรื่องก็กำลังเก็บ
สูง
ถ้าบ่ได้ไปสัมภาษณ์ผู้บ่าวหมอลำเนาะ
สมบูรณ์เนาะ ต่อยอดอีกห้าสิบพันกีบ ท่านหมอผู้พา
สาธุสาธุได้บุญได้กุศลหลายๆเด้อ
จากห้องการสาธาสงเคราะห์เนาะ
หาเงินสร้างศาลาวัดพี่น้องศาลาวัดก็
ต่อยอดอีกห้าสิบพันก
ใหญ่อเรียีรอเวอร์วังอลังการร้อยแปดต้น
บ สาธุ เอา ให้มีอายุมั่นขวัญยืนเนาะเจ็บจะได้ใครอย่ามีเอา
ตอนนี้กำลังเข้าสู่การไหว้พระรับศีลพี่น้อง
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโต
บ่ได้เอาขาตั้งกล้องลงมานำ
สัมมาสัมพุทธัสสะ
ขาตั้งกล้องก็อยู่นะสิมาตั้งกันนะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เป็นมัคคทายกกับเสียงแหบพี่น้องขออภัยหลายๆสาธุ
อิมินาสกาเลนะ ตังพุทธังอภิปูชญามะ อิมินาสกาเลนะ ตังธัมมังอภิปูชญามะ อิมินาสกาเลนะ ตังสังฆังอภิปูชญามะ
เพิ่นสันข้าวยังเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ส่วนสิเมื่อก่อนและอาเทนส่วนเมื่อและญาติทางพุ่นคอง เฮ็ดกับข้าวกับน้ำขายทางพุ่น อาสิขึ้นเมื่อซะก่อนพี่น้องเอ้ย เพิ่นย่อพาข้าวมาก็สิบ่ได้กินนำดอกมื้อนี้ก็ได้ เนาะทำบุญเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ก็สิได้เมื่อแล้วพี่น้อง
แสดงว่าอ้าวพวกมึงมานี่บ่วาน
เพราะว่าเลี้ยวซ้ายก็ได้นี่ทางไป
เอาโรงเรียนบ่นี่
มึง เลี้ยวขวาก็ออกโรงเรียนเด้เฮือนอีดอน
ไป นี่
แม่นนะ
ย่างตื่นยัง
แต่น่ะมื้อคืนบ่ได้กินหลังนี้ได้กินอยู่ทางโรงเรียน หลังใหม่ๆได้เขตใหม่นะ กำลังเมื่อค่ะ
คนร้ายบ่
โอ้ยผู้บ่าวสี่สามสี่คนนั่งกินนำกัน
อันนี้ก็ที่เก่าอันแหละ
บ่ได้ทีมเก่าแล้วทีมนั้น
มอนวล กับมอนแหละ
อืม
มอนที่จะไปแต่งงานอยู่ปากเซ่
ทางอ้อมบ้านสาวเอื้อย เออบาเซียง
เราต้นตะเกีย เลี้ยวซ้ายแม่นบ่เอื้อย
อ่าเลี้ยวซ้าย
ทางของโอ้โรงเรียนงามแท้วะ
โรงเรียนเขามาเฮ็ด ทางผู้ ผู้อันยาคม
ไทยมาสร้างบ่
ผู้แทนบ่ เฮ็ดจากผู้แทนเดะตอนนั้นน่ะ เขาโรงเรียนแล้วก็กับปลูกหมากพริกเพิ่นให้ คันขอหลายกว่าหั้นก็ได้อยู่ แต่ว่าจั่งใดบุ
อันนี้เวลามีงานเฮ็ดเฮ็ดนำอันนี้เนาะ
บ่ค่อย แต่กี้เป็น อั่น ห้องการ ห้องการ บัดนี้พวกช่างเขามาเฮ็ดโรงเรียนเขามาอยู่ในนี้
มันมีฮอดมันฮอดฮอดมบ่น่ะ
บ่มีแต่ประถม
อุ๊ยคือหลายแท้ซะ
ห้าห้อง
อ๋อมีอนุบาลนำบ่
บ่ แต่กี้ตัวนี้เป็นโรงเรียนอนุบาลบ่อนเราผ่านมา
อืม
เก็บขวดเก็บหยังพี่น้อง นี่นี่ที่อะไรนี่อาสีชมพูนี่ค่ะ
นึกมากินพี่มื้อเมื่อคืนนี่น่ะ
งามไหม พี่พี่แหละ
มากับไผน่ะ
ผู้บ่าวมารับยังว่าอยู่
เออ
สาวงาม
บ่มีรถรถเครื่องเสียงเมื่อคืนน่ะบ่
ค่ะรถเครื่องเสียงเมื่อคืนน่ะ อ่ามีรถใหญ่
ไปตะพอบ่
นี่นี่แหล้วกำลังมื้อ นี่มาในวัดนี่แหละ ฟ้าวเมือพี่น้องเอ้ย น้องเติ้นบ่สบายก็เลยฟ้าว บ่มีไผอยู่ร้านหั้นนะ ตอนแรกว่าสิออกเมือนาสาวเอื้อยไปเก็บพริกเก็บหยังซะก่อน โอกาสหน้าพู้นแหละจั่งสิไปเก็บก็ได้
มันกำลังเริ่มสุก
มันกำลังเริ่มสุกกำลังหลาย พริกก็งามงามได
แต่ลูกใหญ่ๆ
ค่ะ